อ่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมจาพัชระจาก Don't Say No The Series ครับ
อ่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมเฟิร์สฉลองรัตน์จาก Don't Say No The Series นะครับ
ครับ
เป็นไงบ้างเอ่ยกับ EP 0ที่เพิ่งจบไป
ครับ
ก็รู้สึกเขินตัวเองเหมือนกันนะไมาจะดูแบบ
อืม
รอบที่สองแล้ว
อืมใช่
ดูก่อนหน้านี้ก็ดูอีกก็รู้สึกเขินตัวเองมากครับ แต่ก็อยากให้ทุกคนชอบนะครับ ใช่
ใช่ครับ คือตอนเราถ่ายใช่ปะเราก็รู้สึกว่ามันอ่ะมันเขินแล้วมันผ่านมาสักพักหนึ่งแล้ว พอตอนเนี้ยมา on อ่ะมันเหมือนมันรีความรู้สึกอะไรบางอย่าง มันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยตอนนั้นเราเล่นแบบนี้หรออะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมครับ
อ่าฮือฮากันมากเลยกับ NC เลย EP 0 มาปุ๊บ NC ก็หนักหน่วงเหมือนกัน
ครับผมว้า
แต่ว่าเป็น
ครับ
NC คนละเฮ้ยเดี๋ยว spoil ไม่ได้เป็น NC คนละความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยใช
อ่าโอเคโอเคโอเค่
อืม
โอเค
แล้วเป็นไงคะตอน NC เขินระดับไหน
อืม
เฮ้ย
เขินตอนนั้น
อันนั้นมันคือ NC แรกๆเนาะใช่ปะใช่ใช่
ใช่ครับ โอ้เขินเขินมากจำได้ว่าหลายหลาย take มากครับเพราะว่า
ใช่เป็น NC แรกๆเลย
แรกๆเลยเขินมาก
ตอนหลังก็คือไม่เขินแล้ว
เขินครับพี่ โอ้
เขินแต่เขินลดลง
อืม
ไม่ลดเลยเหรอ
ไม่โอ้โหแต่ละซีนนี่คือไม่เหมือนกันเลยเอ้ยเอาอีก
อ่า
ไอ้ยังไง
อ่าอ่า
ตลอด
อันเรียกว่า EP 0ถือว่าเป็นน้ำจิ้มใช่ไหม
ครับน้ำถือเป็นน้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม
ใช่ครับใช่ครับเป็นน้ำจิ้มแบบเล็กน้อยมากเลยผมว่า
แล้วในเรื่องจะเป็นขนาดไหนคะ
ในเรื่องนะครับ
spoil เหรอ spoil เหรอก็
อ่าเปรียบเปรียบแล้วกันนะถ้าแบบสมมติเราไปกินหมูกระทะมันก็คือน้ำจิ้มเปล่าๆอะไรอีพีศูนย์แต่ถ้าเกิด
มันเป็นน้ำจิ้มเด็กเป็นน้ำจิ้มเด็ก
ใช่แต่พอ เข้าไปในเนื้อเรื่องแล้วเนี่ย
มันจะเริ่มแซบแล้ว
ใส่พริกกับใส่กระเทียมมาเต็มเลยครับ
มันเริ่มแซบครับมันเริ่มแซบครับผม
เป็นไงคะได้ร่วมงานกับน้องๆ เห็นมีน้องๆรุ่นใหม่ๆด้วย เป็นไงบ้างเอ่ย
<laughs> ครับ ก็ทุกคนตั้งใจกันมากเลยนะแบบ
ใช่
ทุกคนแบบเห็นผมเห็นความตั้งใจของแบบไม่ว่าจะเป็นพวกพี่ๆพี่พุทธพี่น้องสมาร์ทพี่เจมส์อะไรเงี้ยเขามีความตั้งใจมากเลยแบบว่ากับเรื่องนี้ผมเห็นแบบ เออเห็นแล้วแบบ คือเราก็ต้องเรารู้สึกว่าเรามาพร้อมๆกันเราเดินไปพร้อมๆกันรู้สึกดีใจมากครับที่ได้เจอทุกคนครับ
ใช่ครับ
ในฐานะรุ่นพี่มีอะไรแบบเสริมน้องๆอะไรไหมตอนที่ถ่ายทำ
อ๋อ ไม่
เอาจริงๆมันเหมือนมันเสริมกันมากกว่าคืออย่างผมอะ
ไม่อืม ใช่
ตอนที่แสดงใช่ไหมครับคือเมื่อก่อนจะแสดงกันแค่เราสองคนเรารู้สึกว่า อ่ะ ตอนแรกๆต้องปรับแล้วพอมันเริ่มเข้ากันแล้วแล้วพอมาเจอมีเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนว่าเราต้องช่วยกันปรับแล้วเพื่อนบางทีเพื่อนอาจจะมีเสริมว่าแบบเฮ้ยขายพุ่มกับปะเอาประจาเอาเฟิร์สเฟิร์สเอาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
มันเหมือนกับว่าต่างคนมันต่างเสริมกันแล้วมันแบบ มันค่อยๆลงตัวไปเรื่อยๆมันแบบตัวละครมันค่อนข้างแบบกลมกลืนกันเรื่อยๆครับ
ใช่ ใช่ครับ
อะไรไหนพูดถึงเรื่องขายซีนผู้กำกับละ เราได้ขาย อะไรไปให้บ้างแล้วแบบได้มาใช้จริงๆอะไรเงี้ย มีฝากไหมเออ
ขายแล้วใช้จริงในชีวิตเหรอครับ
ในชีวิต
อันนี้ผมปูเองหรือว่ามันยังไงเนี่ย
คุณปูเองนะอันเนี้ย
ผมขอโทษครับงั้นเราคัดเลยได้ไหมฮะอย่างนั้น
ไม่ทันแล้ว มีขายอะไรพุ่มกับแล้วแบบว่าเอ้ยพุ่ม
อ่ะ
เออผู้กับซื้อบอกเออ
กับโอเคอะเอาเลย
อ๋อ
นี่ไง
คือจริงๆอ่ะเราไม่ได้ตั้งใจจะขายครับเหมือนเขาแบบปล่อยที่ปล่อยแบบเหมือนแบบอ่ะ เราเล่นเล่นยาวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับอย่าง NC อย่างเงี้ยอ่ะเรายกตัวอย่างแบบอะไรแบบนี้แบบว่า NC น่ารักน่ารักกรุบกริบเขาก็จะอ่ะเดี๋ยว แบบว่าเอาแบบนี้แบบนี้นะแล้วที่เหลือลองเล่นไปก่อนเขาจะชอบแบบผู้กำกับ ก็จะบอกว่าอ่ะลองเล่นไปก่อนนะลองเล่นไปก่อนเราก็จะอ่ะเราก็จะเฮ้ยจาวอย่างงี้ไหมลองเล่นอย่างงี้ไปก่อนเล่นไปเลยเราไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่ถ้าได้ไม่ได้ก็ อีกทีหนึ่งครับผม
อ่าแล้วส่วนใหญ่
เออ
ส่วนใหญ่มันยังไงครับผม
ก็
คือเราไม่ได้ตั้งใจขายแต่คือมันไปเองมันเหมือนแบบ
อ่า แล้ว เขาถามว่าชีวิตจริงไง
ยังจะวนกลับมาทำไมเราจะวนกลับมาทำไมออกไปเรื่องไปแล้ว
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรนะไม่มีอะไร
ครับ
อ่ะสรุปมีอะไรไหม
ไม่มี
ไม่มีอะไรครับ
มันเอ๊ะดูเหมือนมันมีนะ
เออ
มันไม่มีครับ
ไม่ตายอะตาพูดสิตาแฉ
ไม่มี ครับ
เออ
เอ้ยเจ๋อะไรก็ไม่มีครับก็อย่างที่เฟิร์สบอกว่าเออมันก็แค่ เราก็แบบหลัง คือผู้กำกับไม่สั่ง cut เราก็แค่เล่นเล่นไปเรื่อย
เล่นไปเรื่อยใช่เล่นไปเรื่อย
เล่นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าได้ข่าวว่าถ้าสั่งคัดแล้วเราก็เล่นไปเรื่อยเหมือนกัน
มันก็คือบางทีเราไม่ได้ยินพี่ต้องเรียกว่าเราไม่ได้ยิน
ไม่ปฏิเสธด้วย
ไม่ ต้องเรียกว่าเราไม่ได้ยินพี่เพราะช่วงนั้นมันก็มันอาจจะเคิมๆแล้วมันก็เอาไปต่อละกันอะไรอย่างเงี้ยเราปกติเราต้องยิน
พี่เมย์มีอะไรไหม
cut ต้องได้ยินคำว่า cut เราถึงจะเลิกอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า มีผู้กำกับต้องสั่งคัดกี่รอบคะ
ครับ
จริงๆส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยสั่งคัดเท่าไหร่
เอาไมค์บูมตีแล้วไม่ยอมหยุด
ไม่ยอมหยุด
อ่านะ
ครับ
เราได้ข่าวจาเราตัวป่วนเลยชอบแกล้งด้วย
ครับ
ตัวหัวโจก
ใช่ไหม หัวโจกเออ
<laughs> ก็ไม่ให้เขาเรียกว่าไม่ให้ในกองเครียดมากกว่าเพราะว่า ความเครียดเนี่ยมันทำให้แบบว่าเรากลายเป็นความเก่งเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยผมก็จะชอบแบบเข้าไปพูดคุยเข้าไปหยอกล้อเพื่อที่แบบว่าเขา relax นะ break the ice อะไรอย่างเงี้ยออกมาครับใช่
อ่าอ่า นี่จริงๆเป็นคนแบบนี้เหรอ
ครับ
จริงๆเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับเป็นคนชอบชอบชอบแกล้งด้วยครับก็สองอย่างเลย
อ่าพยักหน้านี่คืออะไรยืนยัน
ใช่ครับผมมั่นใจครับว่าเขาเป็นอย่างนี้
อืม
แต่ว่าอ่ะเขาน่ารักน่ารักเขามีความ
อ่า
คือเอาจริงๆแล้วว่ามันเหมือนเป็นสิ่งหนึ่งที่สิ่งหนึ่งที่ <laughs> สิ่ง สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าถ้ามันมีอยู่ในที่ทำงานผมคิดว่ามันทำให้เรารู้สึกเรา relax กับบางทีผมเป็นคนค่อนข้างเครียดกับเรื่องงานไงครับอ่านบทเสร็จแล้วอ่านบทอ่านบทอ่านบทเงี้ยบางทีเราไม่รู้ตัวว่าเราแบบเฮ้ยเราเครียดเกินไปหรือเปล่าแต่มีเขาว่าอ่ะยังไงอ่ะกินข้าวเปล่าอ่ะอะไรอย่างเงี้ยบางทีเรา
อ่า
เออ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 เราเครียดอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะพาดึงเราออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า แล้วถ้าเวลาเขาเครียดล่ะ
เออเวลาเขาเครียดเหรอฮะ
ไม่ค่อยเจอ
ไม่ค่อยเจอเขาเครียดแต่เขาจะอย่างเงี้ยเอออางดีครับ
ไม่ค่อยเจอความเครียดโอ้โห
อ่า
ครับ
อ่ะกลับเข้ามาสู่ในซีรีส์ต่อ
ออกไปตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วออกไปตั้งแต่เมื่อไหร่
ออกไปไกลแล้ว
แฟนๆต้องรอดูฉากไหนเป็นพิเศษไหม
โอ้
อืม
เออ
ยังไงดีครับมันจะ spoil ไหมครับคือเฟิร์สประทับใจในซีนที่มันคิดว่าแบบ spoil แน่ๆอ่ะ
อืมใช่เอาเป็นว่าให้ทุกคนรอติดตามดูดีกว่าว่า
อ่า
อยากให้ทุกคนรอดูดีกว่าใช่
จะเป็นยังไงใช่ ผมว่า มันมีซีนประทับใจทุก EP แน่นอน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่าฮะอ่างั้นที่ถ่ายมาทั้งหมดเนี้ยซีนไหนที่แบบยากสุดหินสุด
ยาก ยากอะไรนะยากสุดเลยนะฮะ
ยากสุดละหินหิน
อ๋อนึกว่าหิว
หิวอ่ะมีคนหิวหนึ่งครับผม
ยากสุดหินสุด
พี่ครับขอขนมหน่อยครับ
อ่ะคุณก่อนยากสุดหินสุด
ผมว่าเป็นซีนที่ยากสุดน่าจะเป็นซีนที่ เราเข้าคู่กันแล้ว มันมี ความแบบ เอาเรียกว่าเราจะเดี๋ยวมันจะ spoil เป็นความเครียดอะไรบางอย่าง มันผมสำหรับผมอ่ะมันค่อนข้าง sync ยากสำหรับคืออย่างชีวิตจริงเราไม่ค่อยมีอะไรเครียดๆต่อกันอะไรเงี้ยครับพอเข้าบทจริงๆเงี้ยมันอาจจะต้องมีการจูนอาจจะต้องมีการแบบ acting coach มาช่วยจูนว่า เนี่ยซีนนี้มันจะเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยผมคิดว่าซีนนี้มันยากค่อนข้างยากครับ
ใช่ของผมนี่จากที่เขาพูดมาก็น่าจะแบบซีนเดียวกันนะแต่ก็ต้องน่าจะซีนเดียวกันแหละครับก็ใช่มันเป็นซีนที่แบบว่า เป็นซีนอารมณ์เลยครับแบบว่า มันเป็นซีนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
คือบางทีเราไม่เคยแบบอ่ะ เกือบจะ spoil อีกแล้ว
เนี่ยกลัวกลัวใช่กลัวมาก
อ่ะบางทีเราไม่เคยที่จะ อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แบบเอาไปตีความเราเองซึ่ง พอมันต้องเข้าในซีนจริงอ่ะเรายังไม่เคยถึงจุดนั้น
อ่า
เราเลยอาจจะมันก็เลยเป็นซีนที่ยากเนี่ยพี่
<laughs>
โอ้
มันอธิบายยากเพราะว่าอาจจะแบบกลัวหลุด spoil อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ใช่ครับใช
กี่ take ซีนที่ว่ายากนั้น
่
โอ้โห
โหมันจะมีบางซีนที่ เยอะเยอะเหมือนกันคือผมอะไม่เคยเยอะขนาดนี้ประมาณ10อันนี้คือแค่
เยอะเหมือนกัน
cut เดียวประมาณ10 take คือตอนนั้นก็ เครียดเหมือนกันเครียดเลยตอนนั้นเครียดว่าแบบมันไม่ผ่าน
คือ take 1 ถึง 9เนี่ยขาย <laughs> ไม่มีใครไม่เอาเลย1 ถึง 9
<laughs> ขา ครับผม
ครับครับก็ฝากไว้นะครับ Don't Say No The Series เมื่อหัวใจใกล้กันครับ เริ่ม on air วันแรกวันศุกร์ที่ 6 สิงหาคมนี้ครับ
ครับทางช่องวัน31ครับเวลา สี่ทุ่ม 45ครับผมแล้วก็ดูย้อนหลังได้ทาง LINE TV นะครับผม
ใช่ครับ และถ้าใครอยากรู้เบื้องหลังของกองถ่าย ไม่ว่าจะฉากดราม่าตลกอะไรเนี่ย สามารถติดตามชมในช่องทางของมีแมวายทุกช่องทางเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Twitter หรือ Instagram ครับ
ครับผม
ฝากด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ
ครับฝากด้วยครับ
ครับ